สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำไข่นกกระทาหรือไข่เต่านั่นเองค่ะ อันดับแรกเราก็บดมันให้ละเอียดก่อนเลยนะคะ บดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ามันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ พอเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เติมแป้งมันลงไปเลยค่ะ พอเติมแป้งมันจนพอดีแล้วเราก็ค่อยๆนวดนะคะ นวดเนื้อมันที่เราบดไว้ให้เข้ากับแป้งค่ะ ยังไม่ต้องนวดให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นเติมเกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็นวดไป จากนั้นก็เติมน้ำตาลนะคะ ใส่ตามความชอบของเรานะคะ ว่าชอบความหวานมากหวานน้อย ค่ะ แล้วจากนั้นก็นวดไปค่ะ นวด นวด พอนวดได้ที่ให้น้ำตาลเข้ากับเนื้อแป้งที่เรานวดไว้แล้วนะคะ จากนั้นก็เติมกะทิค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ ค่อยๆนวด อย่าเติมทีละมากๆนะคะ ไม่งั้นเนื้อแป้งเราจะไม่ได้นะคะ ค่อยๆเติม แล้วก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ นวดจนเนื้อแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้นะคะ พอได้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นลูกเล็กๆเอาไว้ทอดค่ะ อันดับแรกก็โรยแป้งก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันติดกันค่ะ จากนั้นก็มาปั้นเป็นไข่นกกระทากันเลยค่ะ บางที่ก็จะเรียกว่าขนมไข่เต่านะคะ แล้วก็ค่อยๆปั้นไปเลยค่ะ ปั้นจนกว่าแป้งที่เราทำไว้จะหมดนะคะ ปั้นลูกเล็กๆพอนะคะ เพราะเวลาเราไปทอดน้องจะพองตัวขึ้นมาอยู่นะคะ อันนี้ก็คือมีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายแล้วก็น้องนะคะ มาช่วยปั้นถึงจะเสร็จเร็วนะคะ ต่อไปเราก็เติมน้ำมันไปทอดไข่นกกระทากันเลยค่ะ เราจะสารภาพเลยนะคะว่าตอนเราอัดคลิปตอนทอดก็คือไม่ได้กดอัดคลิปค่ะ ก็ได้แค่ภาพมาค่ะ พอทอดเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เรามาลองชิมกันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าก็คือกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากเลยนะคะ เพื่อนๆใครสนใจจะลองทำก็สามารถลองทำได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย